น่อยเร็ว
สอนหน่อยสอนหน่อย
หนึ่งสอง
ครับ
อย่ามองตรงนั้นอ้าวเช็คอะไรข้างนี้
สาม คนคน
เอ่อ
อย่ามองตรงนั้นเออ
อย่าหันหลังมาครับพี่เอกกี้
ทำไมคะ
ผม
คุณ
เอ่อเยาวชนเยอะครับแถวนี้นะ
ดิฉันทำท่าได้แต่ดิฉันต้องถอดชุดนักบวชโรมันก่อน ดิฉันถึงจะทำได้
คือตะกี้อยู่หลังเวทีพี่อ้นบอกว่าถ้ามีกางเกงวอร์มนี่เต้นแล้วนะ
ทำไมฮะ
ทำ
โอ้โหเพลงพวกคุณมัน
เพลง
ทีหลังพี่พูดก็ไม่ต้องเล่าให้ทุกคนฟังมา
มาก
แค่นี้ก็ไม่ให้เกียรติ
นี่
ผมก็อยากเห็นที่พี่เอกกี้ตอนที่คุยกันตะกี้ฮะ
พี่เลย
พี่เอกกี้เลยคะนั่นคุณอังกาบค่ะ พี่ว่าที่ไหนคะ แต่งตัวเป็นคุณอังกาบคุณหญิงอังกาบ
คุยอะไรคะ
อ๋อโอเคที่พี่คุยบอกว่าพี่อยากเต้นเพลงโอเคนะคะตอนน้องแกรนร้อง
อ๋อ
เต้นยังไงนะฮะ
คุณ แต่ถ้าดิฉันสไลด์ไปแบบน้องแกรนดิฉันถุงน่องขาดค่ะ วันนี้ดิฉันไม่พร้อมค่ะ
โอเคครับตายนึกว่าขาเปรียวๆที่แท้ก็ใส่ถุงน่องเย่
คุณค่ะ
คนคน
อะไร
ตายแล้วหลอกมาตั้งแต่เริ่มต้นนึกว่าขาเนียนที่แท้ก็ใส่ถุงน่อง
โว้ย คุณ ดิฉันเจ็บขาหนีบดิฉันกระชับขาหนีบไว้ค่ะถ้าดิฉันไม่ใส่ดิฉันเดินไม่ได้นะคะ
นี่ คุณถ้าเนียนขนาดนี้ใส่ที่แขนด้วยสิคะคุณ
คุณคะที่บ้านใครมีงานเอาคนนี้ไปไหมคะเขายังมีแรงเหลือค่ะ
ใจเย็นๆนะคะ เออพี่ๆใจเย็นๆนะคะ
อ๋อตายแกแกน
คุณ
ใจเย็นๆ
แกนจะมีเสียงด้วยอ่ะ
เอ อ
น้องเหมือนเป็นธาตุอากาศอ่ะพี่เอกกี้
น้อง
ตั้งแต่มีพี่ฮั่นนะตั้งแต่หลังเวทีแล้วนะจ๊ะ
อะไร
นี่
ตั้งแต่หลังเวทีเข้ามาถามหาพี่ฮั่นก่อนเลยอุ้ยฮั่นอยู่ไหนอะฮั่นอยู่ไหน
ทำไมสิ
เนี่ย
นี่คุณ
ท่านี้ด้วยฮั่นอยู่ไหนอะฮั่นอยู่ไหน
อะไรอะเธอ
แล้วแกลนมาสะกิดฉัน
ว่า
บอกว่าพี่โอนพี่เอกเขาเป็นตุ๊ดเปล่าวะ
พี่อ้น เดี๋ยวฮะ
ยัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อียอด
เดี๋ยว
คุณแกลนไม่ได้พูด
เดี๋ยวก่อน
จริงๆ
คุณ
อีคุณหญิงอังกา
พี่อ้นครับ ตุ๊ดเขาไม่ใส่สูทแน่นอนครับนี่ผู้ชาย
อ๋อ
เอ๊ะ
นี่ผู้ชายฮะ
โอ้
คุณ
ผมพี่ชายนะฮะพี่ชาย
เท่าที่ร่วมงานกันมานะคะตุ๊ดใส่สูททุกงานค่ะ ไม่เคยเห็นตุ๊ดใส่อย่างอื่น
เอ๊ะยังไง
คุณคุณแป๊บหนึ่งขอทำงานแป๊บหนึ่งโอเค
ค่ะ อะไรกันคุณ โอเค
อ่าทำงานกันดีกว่า
คุณเราอยากจะเชิญชวนทุกคนมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ AIS สาม จี สองพันหนึ่งร้อย วิธีการง่ายๆมากเลยทำยังไงนะกด
ท้องพร้อมกันดอกจัน
ดอกจันเก้าแปดแปด
เก้าแปด
ดอกจันเลขที่บัตรประชาชนของท่าน สิบสาม หลักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้ว
โทรออก
เราจะมาเป็นครอบครัวนะฮะเอ
เอ เอสสามจี
เอส สาม จีสองพันหนึ่งด้วยกันขอเสียงหน่อย
สองพันหนึ่งร้อย
อยากให้ทั้งคู่ฝากหน่อยฝากหน่อยวันนี้นะฮะที่มาร่วมงานเอ
ฝากกับ
เอส สาม จี สองพันหนึ่ง กับเรา
ครอบครัวเอ เอส สาม จี ของเราหน่อยค่ะ
ไงก็วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้โอกาสพวกเราทำไมพี่เอกต้องสายตาแบบกัดจิกน้องตลอดเวลา
เขาไม่ชอบผู้หญิงไงเล่าเขาอยากจะให้เธอพูดเร็วๆนี่
ชอบ ดิฉันก็รักเขาเขาคือผลผลิตของฉัน The Star
ยังไง โอ๊ย
เออ
นี่ถ้าฉันใส่ชุดเขานั้นหน้าท้องฉันยืดไปที่จอดรถแน่เลยอ่ะ
แต่
ฉันไม่ชอบหน้าท้องฉัน
แต่ ฉันได้ทำการยืมชุดของเขาแล้วเพราะว่าฉันใช้งานโคราชพรุ่งนี้
คุณไม่มีใครโทรหาคุณ
<laughs>
อ่ะน้องแกขอโทษค่ะ
ทำงานนะคะอันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้โอกาสแกรนด์ทุกท่านได้มามอบความสุขกับทุกคนในวันนี้นะคะแล้วก็ยังไงก็ฝากสนับสนุน
ค่ะ
เอ ไอ เอส ด้วยละกันนะคะ
จ้าเอสามจีสองพันหนึ่งร้อย
ครับผม
นั่นคือเสียงจากแกรนนะ
แล้วค่ะ
ครับ
คะ
ต่อไปพี่หุ้นค่ะพี่หุ้น
พี่ฮันค่ะ
ท่านครับผมไหนๆแกรนก็ฝากผู้ใหญ่แล้วผมฝากกำนันแล้วกันนะฮะ
โอ้ย
บาดี้สุดบาดี้สุดบาดี้สุด
อวยมาก อวยมาก
ลอง ลองลองดูเผื่อจะได้บ้างนะไม่ใช่หมายถึงว่ามุกเผื่อมุกจะผ่านอ่ะโอเค
มุก ผ่านผ่านผ่านตลอดเลย
โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าเอ่อไหนๆอย่างตะกี้ที่บอกไปนะครับคือพวกเราก็ได้อยู่ในครอบครัว เอ ไอ เอส เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อยากจะฝากถึงคุณผู้ใหญ่ ใจดีทุกคนของ
ครับ
เอ ไอ เอส นะครับผมอยู่ในครอบครัวคุณแล้วก็อย่าลืมก็ดูแลพวกผมด้วยนะครับผม
อ้าว
จ้า
นะมีอะไรที่จะให้ผมช่วยเหลือมอบความสุขให้กับทุกคนเนี่ยผมยินดีครับและผมก็
เรารับใช้ หนูก็ยินดีค่ะ
ทำท่าแบบนี้ได้เหมือนกันครับ
คุณยินดี เขาได้จริงๆก่อนที่คุณจะไปเต็มที่เลยนะ
เฮ้ย
อะไร
อะไรครับ
ฮั่นฮอตฮาร์ดนะ
มาอีกแล้ว
หนึ่งสองสามอย่ามองตรงนั้นเฮ้ยมองตรงนั้นเฮ้ยมองตรงนั้นอ้าว
พอแล้วครับครับผม
คุณคุณเอก
นัดไปส่วนตัวเลยไหมนัดไปเสยกันส่วนตัวเลยไปคุณคุณเสยตรงนี้คุณก็ไม่อิ่มคุณก็ไป
เอก
หลังเวทีหรืออะไรว่าไปคุณ
ฉันรู้สึกว่าฉันบิ้วในการร้องเพลงนี้มากอย่ามองตรงนั้น
พี่แจนสู้เขาอย่ามองตรงนั้นเอ๊ะอย่ามองตรงนั้นเอ๊ะวาย
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ก็ไม่แรงเลย จะให้สู้ซะหน่อย
อ่ะเพราะฉะนั้นขอเสียงกรี๊ดดังขอบคุณนะครับฮันแกร
ขอบคุณครับ
น
ขอบคุณค่ะ
และขอเสียงกรี๊ดดังขอบคุณให้กับครอบครัว เอส สาม จี สองพันหนึ่งทุกคน
เย้ คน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 
หมดเวลา ก่อน
คุณมารยาทไม่เมมารยาท
ก่อน